สวัสดีครับ วันนี้ เป็นการถัก สร้อยข้อมือเขาเรียกว่าเป็นสร้อย มัดมือของ คนทาง ภาคเหนือตั้งแต่โบราณกาลแต่ว่า ตอนนี้ก็มาถัก ให้ ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อ จะได้ใช้งาน ทาง ศาสนพิธีของพระพุทธศาสนา ลำดับต่อไป ก็ได้ เส้น ฝ้าย ฝ้ายเมืองหรือฝ้ายสายสิญจน์นะเป็นเส้นฝ้ายบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นการกรอ หรือว่าฟั่น ของผู้เฒ่าผู้แก่โบราณก็ นำมา ทบห้าเส้นนะฮะทำเป็นลูก ก็ เราก็นำมา ดึงเป็น ที่จะใช้อยู่ก็เชือกประมาณ หนึ่งร้อยเซนติเมตรทบครึ่งนะ แล้วก็ นำมาใช้ ทบครึ่งใช้สองเส้นทบครึ่งก็กลายเป็นสี่เส้นนะก็ สี่เส้น นี่ ก็นำมา ทบครึ่งเสร็จแล้วก็นำมายึดเข้ากับ แกนไม้นะ ในที่นี้ก็ได้ใช้ ตัว อีดฝ้ายหรือว่า เป็นเครื่องมือการทอผ้าของ ชุมชนสมัยโบราณก็ นำมา ยึดเข้ากับแกน โดย ใช้ตัว ดึงไว้นะก็ หมุน เพื่อว่าจะได้ ดึง นะเมื่อได้ เส้น ฝ้าย ครึ่งหนึ่งนะ ตามที่ต้องการแล้วก็ แยก แยกฝ้ายออกเป็น สองเส้นพักไว้ก่อน สองเส้น พักไว้ก่อน สองเส้นที่ได้นะ ก็นำ ปลายเชือก ปลายเส้นฝ้าย ก็นำมารูดกับ ขี้ผึ้งเมือง ขี้ผึ้ง บริสุทธิ์ ซึ่ง จะทำให้ฝ้ายจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ ทำให้เรา ฟัน เกลียวปลายโดยไม่เส้นด้ายไม่แตกก็ได้ลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะนำ ตอนนี้กล้องก็จะไปอยู่ที่ เครื่องรางของเรานะ อันนี้เราได้ ห่วงนะห่วงแก่นมะขาม ห่วงแก่นมะขามโบราณนะ เราจะร้อยเข้าไปจำนวนสามเม็ดด้วยกันนะ ก็ได้หนึ่งเม็ดละ แล้วก็ จิ้ม ก็ สองเม็ดละร้อยเข้าไปง่ายนะรู แก่นมะขามนี่ แก่นมะขาม ที่เขาทำ ออกมาจำหน่ายนี้ก็มีพุทธคุณในด้านเวลานำไปมัดมือให้แก่ ใครแล้วหรือว่า ใครที่มี ความประสงค์นะ จะให้พระภิกษุสงฆ์หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่มัดนะก็ นำสร้อยตัวนี้มานะ แก่นมะขามในที่นี้ก็มีพุทธคุณด้านทำให้ ภูตผีปีศาจเกรงขามมันเนี่ยเข้ามา ทำร้ายหรือว่า เกี่ยวกับ การ เป็นผู้นำชุมชนนะทำให้ คน เกรงขามนับหน้าถือตานะนี่ก็เป็นพุทธคุณของแก่นมะขามทีนี้ลำดับต่อไปเราก็ได้ เชือกฝ้ายในลักษณะนี้นะ ที่ร้อยแก่นมะขาม อยู่ในขณะนี้ก็เป็นเส้นยืนนะ ส่วนด้านซ้ายที่ถือไว้ และด้านขวาเป็น เป็นเส้นถักนะ เราจะใช้ ถัก เขาเรียกว่าถัก ตัวปูนะถักตัวปูถักแบบ เครื่องรางแบบ สมัยสมัยทางเหนือทางภาคเหนือสมัยก่อนเนี่ยเขา ใช้ทำพวก ยันนะ ยัน เป็นยันทองเหลืองเป็นปล้องๆ ก็ ถักด้านซ้ายแล้วก็ตัวปูขวานะ นี่ก็ดึงเข้าไป นะ เสร็จแล้ว ก็เอาด้านขวาเข้าพาดด้านซ้ายถัก ก็จะทำซ้ำแบบนี้จำนวนแปดหลักด้วยกัน สาเหตุที่ทำแปดหลักก็เพราะว่า เลขแปดนี่คนจีนหรือว่า คนชุมชนทางเหนือส่วนใหญ่ทางลำพูนนี่ก็ เป็นคนยองนะทางเหนือก็ เขาถอยร่นมาจาก ประเทศจีนตอนใต้นะก็มีความเชื่อว่าเลขแปดเนี่ยเป็นเลขมงคลนะทำให้ มีอะไรแบบไม่รู้จบนะถ้าอยากจะร่ำรวยเงินทองมีคนนับหน้าถือตาก็ กลายเป็นสิ่งที่เป็นนิจนิรันดร์ไปเลยนะก็ใช้ การมัดตัวปูนี่แปดหลักด้วยกันนะตัวปูก็ มีขาแปดขา เพราะฉะนั้น เลขแปดเป็นเลขมงคล นี่ก็ ถักไปเรื่อยๆนะจนได้ นี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าจะได้เจ็ดหลัก หลักที่แปด ซ้ายแปดขวาแปดนะก็ นี่อ่าหนึ่งข้างเสร็จแล้ว ก็ ตัดเชือกด้วยกรรไกรนะ เสร็จแล้ว นำเชือก นะ สายวัด หรือว่าอะไรก็ได้มัด ดึงลากมาให้ได้ แปดเซนติเมตร ให้ได้แปดเซนติเมตร ก็ประมาณ นี้นะ เสร็จแล้ว เราก็ นำด้ายขมวดให้ ได้ประมาณแปดหรือแปดกว่าๆนะ แปดจุดแปด แปดจุดเก้า อย่างเงี้ยเป็นเลขมงคลนะ เสร็จแล้วได้อย่างนี้ก็ตัดได้นะ นี่ก็เป็นการ ถักด้ายนะเสร็จไปหนึ่งข้างแล้วก็ผ่อน ตอนนี้ก็ ผ่อนด้าย ก็ ต่อมาก็จะเป็นการถัก อีกฟากหนึ่งนะก็ เราก็ นำเส้นฝ้ายนี้ เข้าไปยึดกับแกนนะ ก็ นี่ก็ได้แกนหลักของมัน เสร็จแล้ว เราก็ถักตอนนี้ ตัวปูด้าน อีกฟากหนึ่งของเรานะก็มีลักษณะที่ ได้แบบนี้นะ ก็ ตอนนี้ใช้ด้านขวาพาดนะ แล้วก็ถักด้วย ด้านซ้ายมือ ขยับเข้าไปนะให้ชิด ให้ ลูกประคำแก่นมะขาม ของเรานี่ก็ โผล่ออกมาสามเม็ดเรียงกันอย่างสวยงามเสร็จแล้วใช้ด้านซ้ายพาดด้านขวาเข้า ซ้อนด้านซ้ายนะ นะก็ ถ้าใครดูไม่ทันยังไงก็ ในวิดีโอของเรานี่ก็จะมี ปุ่มนะถ้าเป็น Android ก็จะมีสามปุ่มอยู่ข้างบนขวามือนะไปกดแล้วก็ นำ ทำให้มันช้าได้นะก็มีระดับ การเล่นแบบช้าๆได้หรือว่า ก็ย้อนดูภาพภายหลังได้ถ้าไม่เข้าใจนะเพื่อความรวดเร็วก็เราจะก็จะถัก ต่อไปเรื่อยๆจนได้แปดหลักด้วยกันนะก็ เพื่อความรวดเร็ว ของการ ทำงานชิ้นนี้ให้เสร็จ ภายในต้องการนะเนื่องจากว่า เรายังไม่ทำการตัดต่อนะก็บันทึกได้แค่ไหนก็ ความยาวแค่ไหนก็ทำให้ได้อย่างนั้นนะตอนนี้ก็ได้ หนึ่งสอง นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะ หก เจ็ด เจ็ด แปดนะขวาแปดซ้ายแปดนะอย่างละแปดหลักนะ เสร็จแล้วก็ ทำการตัดได้ที่เหลือนะ ใคร ที่ต้องการจะติด กาวร้อนก็ได้นะเพื่อจะยึดให้ปมเนี่ยอยู่ แล้วก็ได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ วัดด้วยเชือกสายวัด ก็ นำมา วัดดูนะก็แปดหลักนะ แปดหลัก แล้วก็ ใช้ ชายของเขาเนี่ย มัดนะมัดเป็นปม ก็ จะได้ ตามนี้ แล้วก็ ตัดชายที่เหลือออกนะ ก็ จะได้ แล้วก็คลายนะก็คลาย คลาย คลายตัวยึดนะก็ เสร็จแล้ว ก็จะได้นะ ทำเป็น กำไลนะตอนนี้ก็นำเศษ ที่เหลือนะนำมา ถักยึดติดปม ทั้งสองด้านนะโดยใช้ ถักตัวปู ซ้ายขวา ถักเป็นตัวปูซ้ายขวา ก็ จะได้ขาแปด ขาของตัวปูนะก็ ยึดไว้ทั้งสองด้านเลยนะ ก็ นำด้านขวามาพาด นำด้านซ้ายลอด นะ ลอดเสร็จแล้วก็ เอา ขาตัวปูนะลอดขึ้นมาข้างบนนะเพื่อจะได้ มัดห่วง มัดห่วง นี่ก็ เสร็จแล้วนี่ก็จะได้ตัวปู ให้ได้ชัดเจนเลย แล้วก็ ใช้กรรไกร ใช้กรรไกรตัด อืมก็ มาสามารถดึงนะสั้นยาวได้ ก็เป็น เชือกฝ้ายนะ ไว้สำหรับคล้อง ทำพิธี นะแล้วก็ใช้ นะนิ้วดึง ก็ ทำไว้เผื่อนะก็ เนี่ย เป็นสร้อยข้อมือ มัด ผูกขวัญ แล้วก็ประดับตกแต่งให้ สวยงาม ก็ เป็นส่วนที่ แล้วก็ใช้ เป็นเครื่องประดับก็ได้นะหรือว่าเป็นเครื่องราง ใช้ในพิธีมงคลอวมงคลต่างๆเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ ต่อไป ใครที่ ชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ